พ่อพ่อแม่แม่ทักกันเข้ามาเยอะว่ากาแฟของหนูไอห่อใหญ่ ๆ แบบนี้เนี่ย ทานแล้วมันจะมีอะไรไหมมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่า มีสารอันตรายไหม เพราะว่าทานแล้วมันลงดีเหลือเกิน โอ้โห บอกเลยนะคะ กาแฟหนูไม่มีสารอันตรายใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ปลอดภัยแน่นอน
ทานแล้วไม่ปวดหัวไม่ใจสั่นไม่ปวดบิด หยุดทานก็ไม่กลับมาบวมอีก
ไม่โยโย่ไม่กลับมาบวมอีก
และสารสกัดของหนูเนี่ยที่เห็นในผงเนี่ยละเอียดละเอียดแบบนี้นะคะ หนูให้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดชนิด
ยี่สิบเอ็ดชนิดเอาไปเลยไม่มีใครกล้าให้
คุ้มมาก แล้วมีเลขที่จดแจ้งอย.ชัดเจน
และกลิ่นหอมมาก
มีโรคประจำตัวทานได้ บำรุงข้อกระดูกสายตาสมอง พ่อพ่อแม่แม่ถึงตกใจไง ว่าอุ๊ยทำไมมันบำรุงดีเหลือเกิน แล้วมันลงดีมาก เร่งเผาผลาญแบบโอ้โห
แล้วหมายถึงว่าแบบถ้าทานต่อเนื่องไปกลัวจะแบบมีเอฟเฟกต์
หนู หนูป้าพูดตรงๆนะ มันลงไปแล้วห้าโล
อ่ะ
หนูใส่สารอะไรหรือเปล่า
ใช่
ไม่มีนะคะ หนูกล้าท้าไปตรวจเลย เพราะว่าหนูตรวจอยู่แล้ว
ไปตรวจได้เลยอ่า
อ่ะ ห่อใหญ่ๆแบบนี้นะคะ หน้าเพจหนูอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบบาท
แต่วันนี้หนูจะให้แค่ สามร้อยห้าสิบ บาท
โอ้โหโคตร
พอพ่อแม่แม่เตรียม เอฟ เอฟ ให้ทันแต่ก่อน
เตรียมเลย
F หนูบอกก่อน หนูแจกให้อีกหนึ่งห่อ
เอฟวันนี้แจกให้อีกหนึ่งห่อ
ใหญ่ๆ แล้วแจก S Fiber เอาไปล้างลำไส้ ตัวนี้โคตรดี มีส่วนผสมของพรีและโปรไบโอติก สารสกัดนำเข้าจากอเมริกา หนูแจกให้อีกหนึ่งกระปุก
หมดนี่เลย
หมดนี่เลย สามร้อยห้าสิบ บาท เอาไหมอะ
พิมพ์รหัส
รีบ F นะคะ พิมพ์รหัสกอไก่หนึ่งขอด่วน
กอไก่หนึ่งเข้ามา
ขอเร็ว ขอไว มีแบบนี้แค่ ห้าร้อย เซตสุดท้ายรีบ
เท่านั้นพ่อพ่อแม่แม่
F เลยค่ะ กอไก่หนึ่งค่ะ โคตรคุ้มคุ้มมาก กินดีทุกบ้านทุกเมือง